เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
อ่ะมาถึงประเด็นถัดไปกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับลิซ่า BLACKPINK นะครับงานนี้ต้องบอกว่าปล่อยภาพใส่บิกินี่คุณผู้ชม
อืม ว้าย
ไอ จี แตกยอดไลค์ทะลุพุ่ง สิบ ล้านเลยคุณผู้ชมนะครับ
โอ้ไม่ยอด
ฮอตฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับสำหรับน้องลิซ่า BLACKPINK หรือว่าลลิสามโนบาลนะครับหลังจากที่ปล่อยเพลงโซโล่ลลิสาไปเมื่อ ห้า วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนคลับทั่วโลกดีมากๆเลยคุณผู้ชมจนตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตาม
อื ม
ไอ จี สูงถึง หกสิบสี่จุดหก ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยแต่ละวันเนี่ยมียอดผู้ติดตามเนี่ยแตะหลักแสนอัพตลอดเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ายิ่งเพิ่มความฮอตเข้าไปอีกเมื่อน้องลิซ่าเนี่ยออกมาโพสต์รูปใส่บิกินี่สีน้ำตาลอ่อนๆคุณผู้ชมและที่สำคัญโพสต์ลงผ่านทาง
โอ้โห โอ้โห ค่ะ อืม
อินสตาแกรม ของเธอนะครับงานนี้ต้องบอกว่าเยี่ยมไปเลยจริงๆนะครับ
ค่ะ
รูปนี้ก็ต้องบอกว่ายอดไลค์ถล่มทลายจริงๆคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเธอจัดให้สองรูปติดเลยนะครับ
ค่ะ อื
สวยแซ่บแบบนี้เนี่ยได้กลิ่นซัมเมอร์ลอยกันมาเลยทีเดียวคุณผู้ชมต้องบอกว่าทำอะไรเนี่ยก็อยู่ในสายตาแฟนคลับไปเสียหมดเลยคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอ่กว่าเป็นศิลปินที่ดังระดับโลกจริงๆ
ม โอ้โห ใช ถูกต้อง
ประสบความสำเร็จทุกด้านเลยคุณผู้ชมนี่ขนาดโพสต์รูปใส่บิกินี่นะ
ใช่ไง
โพสต์ผ่านทาง อินสตาแกรม โอ้โห
เอาจริงๆอ่ะลิซ่าโพสต์ภาพอะไรก็ได้
เรตติ้งแบบ ถล่มทลายมากคือน้องลิซ่าก็เป็นคนที่มีคนติดตามในโลกโซเชียลเนี่ยเยอะอยู่แล้ว
เยอะเยอะ
เนาะพอมีภาพอะไรแบบนี้มาโอ้โหแฟนคลับถูกอกถูกใจ
ตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียว
ตัวเราเองก็เข้าไปกดไลค์ด้วยนะ
ค่ะ
เออ
นะแซ่บจริง
อยากจะมียอดคน follow ไอ จี แบบสักประมาณ
เอาแค่แบบว่า
แสนหนึ่งแล้วกัน
เศษหนึ่งส่วนสี่เศษเศษหนึ่งส่วนสิบของลิซ่าก็ได้
เออเนาะเออถ้าใครอยากเห็นความเซ็กซี่เต็มๆก็สามารถเข้าไปกด
แค่นั้นก็พอ ค่ะ
ดูใน Instagram ของน้องลิซ่าได้นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี
ค่ะ
เอ่อทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศไทยใช่ไหม
เฮ้ยเนี่ยเขา confirm มาแล้วนี่นะคะเขาดาวปีใหม่ภูเก็ตใช่ปะ
เออ ใช่นะครับอืม
นะคะอ่าก็รอติดตามกันละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ